ชื่อวันนางวันดียิ้มสาระค่ะ
ครั้งแรกที่ฉีดเนี่ยตอนข้าวอายุกี่วัน
จ้ะ ข้าวประมาณตั้ง20 กว่าวัน
ก็คือหลังหว่านแล้ว20 วันเนี่ยไอ้ช่วงเนี้ยเพลี้ยไฟมาแน่เราสมัยก่อนเราต้องอัดยาอัดอะไรกันเพียบเลยใช่ไหม
จ้ะ จ้ะ
หลังจากฉีดแล้วกี่วันถึงได้เห็นนะ
2-3 วันเห็นผลเลยจ้ะเขียวเลย
3 วัน เดี๋ยวถ้าเธอหว่านปุ๋ยเนี่ยกี่วันเธอถึงจะรู้ว่ามันเขียว
ประมาณ5 วันถ้าหว่านปุ๋ยอะ
แต่การใช้โฟทีเนี่ย3 วันเอง
3 วัน
รู้เรื่องเลย
จ้ะ
มันจะไวอะไรขนาดนั้น
มันใช้ดีอ่ะ
ครั้งที่2ข้าวอายุเท่าไหร่
ครั้งที่สองนี่ข้าวประมาณ40 กว่าวันเริ่มตั้งท้องข้าว61
เอาข้าวหนึ่งเอาตั้งท้องไว้หน่อยปุ๋ยอะไรเราก็ยังใช้ตามปกติ
ปุ๋ยก็มันก็ใช้น้อยลง
ลดลง
จ้ะฉีดอีกทีข้าวออกรวงโปรยรวงครั้งสุดท้าย
ก็คือตั้งท้องเราก็ผ่านไปเลย
ออกรวงนี่จ้ะ
รอสลัดเกสรรอเริ่มออกรวงก่อน
จ้ะ
ฉีดอีกทีนึง
จ้ะ
ประทับใจอะไรบ้างการใช้โฟที
ประทับใจคือต้นแข็ง
หนึ่งต้นแข็ง
จ้ะ แล้วก็ไม่ค่อยล้มแล้วก็
ต้นไม่ล้ม แล้วก็
ไอ้พวกหนอนเพลี้ยนี่ไม่ค่อยมารบกวน แล้วก็เม็ดใสโอ้โหเม็ดเต่งดีจังเม็ดเต่ง
การใช้โฟทีเนี่ยได้แน่ๆเม็ดใสเม็ดเต่ง
จ้ะน้ำหนักดีด้วย
ไอ้โรคอ๋อน้ำหนักดีด้วย
จ้ะ
และไอ้โรคเม็ดด่างเจอไหมไอ้โรคที่ชาวบ้านเขากลัว
ไม่ค่อยเจอจ้ะไม่ค่อยเจอ
ไม่ค่อยเจอเลย
จ้ะ
คนที่ทำนาข้าวส่วนใหญ่เวลาน้ำค้างเยอะฝนเยอะอากาศเย็นๆเนี่ยใกล้ๆจะเก็บขายเนี่ยสิ่งที่เขากลัวคือโรคเม็ดด่าง
จ้ะ
ใช้โฟทีโรคนี้ไม่เห็นเลย
ไม่เห็นเลยค่ะ
เอาถ้าไม่เห็นเนี่ยหาไม่ใหญ่ แปลงนั้นกี่ไร่
แปลงนั้น12 ไร่
ในอดีตเคยได้กี่เกวียน
ได้แค่12 เกวียน
12 ไร่12 เกวียนก็เก่งแล้วก็พอแล้วอ่ะก็โอเคแล้วอ่ะแล้วหลังใช้โฟทีอ่ะตัวแรกงงเลย
จ้ะ ได้ 15 เกวียน20 กว่าถัง
12 ไร่ได้15 เกวียน20 กว่าถัง
จ้ะ
กำไรเพิ่มมา3 เกวียน12 ไร่เนี่ยผมว่าใช้กี่ซอง
หนึ่งฤดูกาลนี้ใช้แค่3 ซอง
ข้าว12 ไร่ใช้แค่3 ซองซองละ600 บาทประมาณ 1,800 นะ3 6 18ข้าวช่วงนั้นที่ขายเกวียนละเท่าไหร่
ตอนนั้นได้ขายได้
เกวียนละเท่าไหร่
9,200
เกวียนละ 9,200 ครับ ของผมตีตัวเลขกลมๆนะครับว่า1 เกวียน 9,000 9 3 27 27,000คุณได้กำไรเพิ่มขึ้น 27,000 แต่คุณใช้ต้นทุนตัวนี้เพียงแค่ 1,800 บาทเท่านั้นเอง มีความประทับใจอะไรกับการใช้โฟทีครับ แล้วมัน
ใช้แล้วมันดีจริงๆค่ะ
จริงนะไม่หลอก
จริงไม่หลอก
ผู้ชมทางบ้านนะ
ไม่หลอกเลยค่ะ
ไม่หลอกเลยนะ
จ้ะ
ฝากทุกท่านติดตาม4Treeเพื่อนเกษตรยุคใหม่ ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ได้ที่ลิงก์ใต้คลิป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ